นี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง มิได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ดูหมิ่นหรือบิดเบือน หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราขอนำเสนอพระราชประวัติของพระเจ้าบุเรงนอง กษัตริย์ชาตินักรบของพม่า พระเจ้าบุเรงนอง พระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ขึ้น 15 ค่ำ เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2058 ก่อนพระเจ้าตะเบ็งชเวตี้เพียง1 เดือน ตามความเชื่อของคนทั่วไป เชื่อว่าพระนามดั้งเดิมของพระองค์คือเจเด็ด ตามนิยายผู้ชนะสิบทิศ แต่ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ พระนามดั้งเดิมของพระองค์อาจออกเสียงว่าเจเด็ด โดยแปลได้ว่าเจ้าปลวก และมีอีกหนึ่งหลักฐานที่ระบุว่าพระนามดั้งเดิมคือชินแยทุต โดยแปลได้ว่าเจ้ายอดผู้กล้า พระเจ้าบุเรงนองในนิยายผู้ชนะสิบทิศ กำเนิดเป็นบุตรของสามัญชนที่มีอาชีพปาตาน แต่ข้อเท็จจริงแล้ว พระองค์เองมีเชื้อกษัตริย์ในตัว โดยเป็นบุตรชายของเมงเยเซียตู ขุนนางระดับสูงผู้หนึ่งของพระเจ้าเมงจีโย พระราชบิดาของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ เมงเยเซียตูผู้นี้เชื่อว่าเป็นหนึ่งในผู้ร่วมสถาปนาอาณาจักรตองอูร่วมกับพระเจ้าเมงจีโย และได้รับการอวยยศเป็นถึงเจ้าเมืองตองอูเมืองหลวงอีกด้วย ในวัยเยาว์พระเจ้าบุเรงนองเติบโตมาพร้อมกับพระเจ้าตะเบงชเวตี้ แม้มิได้เป็นพญาติกันโดยสายเลือด แต่ทั้งสองก็มีความผูกพันกันเหมือนพญาติ เนื่องจากเมงเยเซียตูบิดาของพระเจ้าบุเรงนอง ก็เป็นบุคคลที่พระเจ้าตะเบงชเวตี้เคารพ โดยมีฐานะเป็นถึงพระอาจารย์ที่ปรึกษาขุนนางคนสำคัญ และมีสถานะอีกด้านเป็นพ่อตาของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ด้วย โดยบุตรสาวของเมงเยเซียตู ก็เป็นมเหสีองค์หนึ่งของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ และพระพี่นางของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ นามว่าพระนางอตุลสิริมหามายาเทวี ก็เป็น มเหสี อีกองค์หนึ่งของพระเจ้าบุเรงนองด้วยเช่นกัน พระเจ้าบุเรงนองก่อนขึ้นครองราชย์มีสถานะเป็นแม่ทัพคนสำคัญของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ พระนามของพระเจ้าบุเรงนองออกเสียงตามสำเนียงพม่าว่าบยินเหนา มีความหมายว่าพระเชษฐาธิราช และมีพระนามเต็มว่าบยินเหนาจอถิ่นนรยถา ไทยเรียกเพี้ยนเป็นบุเรงนองกยอดินนรธา แปลว่าพระเชษฐาธิราชผู้ทรงกฤษฎาภินิหาร โดยพระนามนี้เชื่อว่าพระเจ้าตะเบงชเวตี้พระราชทานให้หลังจากพระเจ้าบุเรงนองชนะศึกนองโย อันเป็นศึกไล่ตามทัพของพระเจ้าสกาลวุฒิพี กษัตริย์มอญที่เสียกรุงหงสาวดีให้แก่พระเจ้าตะเบงชเวตี้ อันเป็นเกียรติประวัติที่เลื่องลือครั้งแรกๆของพระองค์ พระนามต่างๆ ก็มีอีกมากมาย เช่น ชิงพยูนีมะจาตะเกง พระวะชิงเมงตะยาจีพยา แปลว่า พระมหาธรรม ราชาช้างเผือก แลช้างเนียม หรือตะละเนียเธอเจาะ อันแปลว่า พระเจ้าชนะสิบทิศ เป็นฉายาที่พบในศิลาจารึกของชาวมอญและชาวตะวันตกรู้จักพระองค์ในพระนามบาจินโนโค โดยทิศทั้ง10นี้หมายถึงทิศทั้ง8ตามความเชื่อทางพุทธศาสนา และยังรวมถึงทิศเบื้องบนคือสวงสวรรค์ และทิศเบื้องล่างคือบาดาลอีกด้วย พระเจ้าบุเรงนองนับเป็นกษัตริย์พม่าที่ทางพม่านับว่าเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่1ใน3พระองค์ ด้วยความเป็นกษัตริย์นักรบ อันเป็นที่ปรากฏพระเกียรติยศเลื่องลือ โดยยุคสมัยของพระองค์อาณาจักรตองอูเข้มแข็งและแผ่ไพศาลอย่างที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยควบคุมอาณาจักรเขตตั้งแต่ลุ่มแม่น้ำอิระวดีจนถึงลุ่มแม่น้ำโขง มีประเทศราชต่างๆมากมายในภูมิภาคอุษาคเนย์ เช่น หงสาวดี ล้านช้าง ไทยใหญ่ เขมร ยวน อยุธยา เชียงใหม่ เป็นต้น ในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของพม่าระบุว่า ก่อนพระองค์จะออกทำศึกคาใด จะทรงนมัสการพระธาตุชเวมอดอ หรือที่ชาวไทยเรียกตามชาวมอญว่า พระธาตุมุเตา พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองหงสาวดีก่อนทุกครั้ง จุดที่เชื่อว่าพระองค์ถวายการสักการะ ก็ปรากฏอยู่หน้าพระธาตุตราบจนปัจจุบัน ไม่เพียงแต่มิติของการเป็นนักรบเท่านั้น พระเจ้าบุเรงนองยังถือว่าเป็นกษัตริย์นักปกครองและบริหารที่เก่งกาจอีกด้วย ด้วยความสามารถในการบริหารการปกครอง และการบริหารข้าทาสบริวารมากมาย ทั้งของพระองค์เองและของประเทศราช เช่น การยึดเอาพระราชวงศ์ที่สำคัญสำคัญของประเทศราชต่างๆ เข้ามาอยู่ในพระราชวังเพื่อเป็นองค์ประกันเป็นต้น พระเจ้าบุเรงนองเสด็จขึ้นครองราชย์ในปีพุทธศักราช 2024 ด้วยการปราบดาภิเษก เพราะมีการกบฏเกิดขึ้นมากมาย ภายหลังการสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ พระราชวังของพระองค์ที่หงสาวดีมีชื่อว่ากัมพุชธานี นับว่าเป็นพระราชวังที่ใหญ่โตสมพระเกียรติ สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2109 ปีที่ 15 ของการขึ้นครองราชย์ของพระองค์ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พระองค์เรืองอำนาจสูงสุด พระองค์ตัดสินพระทัยเผาพระราชวังเก่าไปเนื่องจากการกบฏ พระราชวังกัมพุชธานี สร้างขึ้นโดยใช้แรงงานจากประเทศราชต่างๆ และพระองค์โปรดให้ใช้ชื่อประตูต่างๆ ตามชื่อแรงงานประเทศราชที่สร้าง เช่น ประตูทางตอนเหนือปรากฏชื่อประตูโยเดีย ประตูตอนใต้ชื่อประตูเชียงใหม่ เป็นต้น พระเจ้าบุเรงนองสวรรคตในปีพุทธศักราช 2124 ด้วยพระอาการประชวรขณะยกทัพไปตียะไข่ ปัจจุบัน พระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์มีต่างๆมากมายในประเทศพม่า ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับพระราชประวัติคร่าวๆของพระเจ้าบุเรงนอง กษัตริย์ชาตินักรบผู้แผ่ขยายดินแดนพม่าให้มีความยิ่งใหญ่ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่าน หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้สำหรับวันนี้ต้องขอลาก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เราจะนำเสนอพระราชประวัติของใคร ต้องฝากติดตามด้วยนะครับ